อร่อยไหมมะลิ มื้อเที่ยงมื้อเที่ยงเนาะ เป็นแมวที่แม่แมวที่เป็นห่วงลูกมากๆ ลูกกินนมอยู่ เรียกมากินอาหารก็ไม่ยอมออกมาค่ะ มะลิต้องรอให้ลูกๆหลับก่อน ถึงจะเดินออกมารับอาหาร เก่งมากมะลิ อุ้ยหิวแน่ๆเลย จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว ซองหนึ่งจะหมดแล้ว คลอดลูกแล้วทำไมท้องยังไม่แฟบเลยอ่ะ วันนี้ก็วันที่5แล้วค่ะ น้องมะลิคลอด ตั้งแต่คืนวันที่19หลังเที่ยงคืน นิดๆกินแล้วไปกินน้ำด้วยนะลูก กินแล้วไปกินน้ำด้วย กินแล้วกินน้ำด้วย ค่อนข้างจะระแวงเพราะว่าเป็นห่วงลูก กินน้ำลูกกินน้ำ อิ่มไหม อิ่มไหม เดี๋ยวไปต่ออาหารเม็ดในบ้านต่อ ไปกินอาหารเม็ดในบ้านต่อ ไปกินน้ำเร็ว กินน้ำ กินน้ำ กินน้ำลูก ดูซิจะไปกินน้ำไหม แมวขาวมณี สีขาวทั้งตัวไม่มีจุดดำแล้วก็หางยาวมาก ขาวมณีขนจะนุ่ม เป็นแมวที่รักสะอาด เป็นแมวที่สะอาดมาก เนื้อตัวไม่มีเห็บหมัด ขนจะนุ่มมาก เนี่ยทำความสะอาดละ เห็นไหม แต่งตัวละ ทำความสะอาดก่อนที่จะเข้าไปหาลูก ทำความสะอาดก่อนนะ แล้วค่อยไปหาลูกกัน โอ้ เก่งมาก มะลิเก่งมาก ทำความสะอาดใหญ่เลย เดินไปกินน้ำสิลูก แต่งตัวอยู่ แต่งตัวอยู่ แข็งแรงค่ะ แข็งแรง แข็งแรงทั้งแม่แล้วก็ลูก เด็กๆ 3 ตัวกินนมเก่งมาก ตัวอ้วนปุ๊กเลยค่ะ หวาดระแวงนิดนึง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่งตัวต่อ แล้วค่อยไปหาลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รอได้ รอได้ ที่นั่งต้องนั่งเฝ้าเพราะว่า หมาบ้านฝั่งตรงข้ามค่ะ เนี่ยบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาเลี้ยงหมาไว้ 4-5 ตัวดุมาก แล้วก็ประตูบ้านอยู่ทางนี้ค่ะ ประตูรั้วอยู่ทางนี้ เนี่ยเขาจะวิ่งมาตรงเนี้ยค่ะ ซ้ายมือเนี่ยค่ะ ก็ต้องคอยดูแลดีๆ ไม่งั้นน้องจะวิ่งหนี หมา 4-5 ตัวมาก็เขาจะได้กลิ่นอาหารเนาะ อาหารเปียกเป็นกลิ่นปลาทูอย่างเงี้ยค่ะ กลิ่นแรงหมาแมวเขาจะจมูกไว เขาก็จะวิ่งมา จะแย่งน้องนั่นแหละค่ะ ก็ต้องคอยดูแลดีๆ เดี๋ยวน้องมะลิเขาก็จะไปทำธุรกิจส่วนตัว เอ้ย กิจธุระส่วนตัว ไปอึไปฉี่แล้วเขาก็จะเข้าบ้าน เป็นแมวที่สะอาดมาก แมวขาวมณี เขาไม่เคยทำบ้านสกปรก ไม่อึไม่ฉี่ในบ้าน อุ๊ย สะอึก สะอึก นอนพักผ่อนก่อน โอเค นอนพักผ่อนก่อนลูก นอนพักผ่อนก่อน ตรงนี้ลมเย็นสบาย สบายใจแล้ว สบายใจแล้วเนาะ สบายใจแล้ว เดี๋ยวก็ต้องใช้น้ำมาแช่เนี่ยค่ะ ภาชนะใส่อาหารเนี่ยค่ะ เพราะไม่งั้นจะล้างยาก สบายใจแล้วใช่ไหมมะลิ จะได้มีน้ำนมให้ลูกๆดื่มเยอะๆ อ่ะไปไหนลูก ไปไหน มาพันแข้งพันขาแม่เนี่ย แม่ก็เลยถ่ายคลิปไม่ได้ให้ดู ต้นไม้สวยๆ ต้นไม้สวยๆ ตรงนี้ไปก่อน อันนี้เป็นหน้าบ้านค่ะ เมื่อก่อนจะให้อาหารหลังบ้านตอนที่เขาเป็นน้องจรมาขออาศัยอยู่ด้วย ก็จะให้อาหารหลังบ้าน แล้วทีนี้ก็รับน้องมาเลี้ยงในบ้าน เพราะว่าน้องท้องแก่ ก็เลยให้อาหารเปียกนี่จะให้นอกบ้านค่ะ อาหารเม็ดนี่ในบ้านได้ หน้าบ้านก็จะประมาณนี้ค่ะ มีแต่ต้นไม้มงคล มีโอ่งน้ำ น้องหมาน้องแมวก็จะมาดื่มกินตรงนี้ค่ะ ข้างบนก็จะเป็นโมบาย เสียงดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยค่ะ โมบาย นั่นแหละบ้านฝั่งตรงข้ามที่ว่าเลี้ยงหมาเยอะก็อยู่แค่มีถนนในซอยกั้นแค่นี้เองค่ะ ถ้าเขาได้กลิ่นอาหารหรือว่าเขาเห็นน้องมะลิออกมาอย่างเงี้ยเขาจะวิ่งมาแล้ว ถ้าไม่มีคนอยู่ด้วย แต่ถ้ามีมนุษย์อยู่ด้วยเขาก็ไม่มา เดี๋ยวดูซิมะลิไปไหน ดูซิมะลิไปไหน เอ้า อยู่นี่เอง อยู่นี่เอง มานั่งข้างหลัง มานั่งข้างหลังแม่นี่เอง เข้าบ้านเถอะลูกปะ เข้าบ้านกัน ไป เข้าบ้านกัน เดินนำหน้าไปลูก เข้าบ้านกัน เข้าบ้านกัน จะให้เขาอยู่ห้องนี้ค่ะ เข้าบ้านกันลูก เร็วเร็วเร็วเข้าบ้านกัน เข้าบ้านกัน เข้าบ้านกันได้ยัง หืม เข้าบ้านกันได้ยัง ชอบเดินมาหา ไปเข้าบ้านกันเร็ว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 เข้าบ้านเข้าบ้าน มา ตามมา ตามมา โอ้ยังนอน action อยู่ ตามมาเร็ว มะลิ มะลิ ตามมา ตามมาเร็วเข้าบ้านเร็ว โอเค ตามมา ตามมา ไปทำธุระก่อน โอเค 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 ไปทำธุระก่อน เขาจะไปทำธุระข้างนอกก่อน โอเค แม่ไม่ตาม โอเคนะ โอเค ไม่ตาม ไม่ตาม ขนาดไม่ตามแม่ อีแม่ยังเดินมาถึงนี่ อู้ ลมพัด ลมพัดแรงมาก ลมแรงก็คือฝนจะมานั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ นู่นมืดฝนค่ะ มืดฝน มืดฝน อุ้ย อุ้ย ดูเขาลับเล็บ เขาลับเล็บ น่ารักเชียว ลับเล็บ ลับเล็บ ลับเล็บกับต้นไม้หน่าเล็กๆ ครึ้มฝน ครึ้มฝน อ่ะ งั้นก็เข้าบ้าน เข้าบ้านกัน เข้าบ้านกัน ไปต่อ ไปต่อ หาที่ หาที่ที่ของเขา เจอไหม เพราะว่าฝนตกทุกวันมันก็ ตอนแรกก็มีน้ำขัง ตอนนี้ดินยังนุ่มอยู่เลย หาเจอไหมลูก หาที่เก่าเจอไหม เจอไหม หาเจอไหม เมื่อวานน้องมะลิเดินไปฝั่งนู้น แมวบ้านนู้น วิ่งไล่กวดอีก ต้องมาช่วยอีก ตามติดชีวิตแมว